สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆนะคะ วันนี้ก็มีไอเดียเค้กข้าวกรอบรูปแตงโม แบบนี้โดยที่ไม่ใช้เตาอบค่ะ จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องทำออกมาเป็นรูปแตงโมแบบทรายก็ได้ ใครมีไอเดียแบบอื่นก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ ส่วนตัวทำออกมาเป็นแตงโมเพื่อที่จะรอรับหน้าร้อนนั่นเอง โดยนี้มีส่วนผสมของข้าวกรอบมัชเมลโล่แล้วก็เนยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามมาดูกันเลยว่าเราต้องใช้อะไรกันบ้าง สิ่งที่เราต้องมีเลยก็คือแม่พิมพ์นะคะ จากนั้นก็จะเป็นมัชเมลโล่ มีถ้วย มีเนย แล้วก็สีผสมอาหาร อันนี้ใช้สีแดงกับสีเขียว แล้วก็จะเป็นช็อกโกแลตแบบเม็ดนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะใช้เป็นแค่สีดำอย่างเดียว ต่อไปก็จะเป็นช้อนค่ะ มีข้าวกรอบนะคะ สุดท้ายก็จะเป็นหม้ออีก2ใบ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ขั้นแรกเลยค่ะ เราจะเริ่มที่ละลายเนย1ช้อนครึ่งนะคะ ผสมกับมัชเมลโล่ รอให้ละลายตัวนะคะ พอละลายแล้วเราก็จะใช้สีผสมอาหารกับข้าวกรอบเทลงไปค่ะ โดยนี้เราเริ่มที่สีเขียวก่อนแล้วกันเนาะ พอเทส่วนผสมลงไปแล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของข้าวกรอบสีเขียว ที่เราจะใช้มาเป็นเปลือกแตงโมค่ะ ต่อไปก็จะเทส่วนผสมลงไปในแม่พิมพ์เค้ก โดยจะเกลี่ยให้อยู่รอบๆขอบของแม่พิมพ์ค่ะ ตอนนี้ก็ทำเปลือกแตงโมเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็ทำตัวเนื้อแตงโมโดยใช้ขั้นตอนเดียวกับเมื่อสักครู่นี้ ละลายเนยผสมกับมัชเมลโล่ตามด้วยสีผสมอาหารสีแดงและข้าวกรอบค่ะ ต่อไปก็เทลงในแม่พิมพ์นะคะ ค่อยๆเกลี่ยแล้วก็กดๆลงไปให้ทั่วๆนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง ให้เค้กเราเซตตัวกับส่วนผสมทั้งหมดแห้งด้วยนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาหลังจากที่ส่วนผสมแห้งแล้วนะคะ ก็สามารถนำช็อกโกแลตมาใส่ให้เป็นเมล็ดแตงโมได้ โดยนี้เดี๋ยวจะโรยให้ ทั่วๆเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่แจ๋วมากเลยทีเดียวนะคะ ไม่ต้องใช้แป้งหรือเตาอบด้วย ใช้แค่มัชเมลโล่มีเนยแล้วก็ข้าวกรอบ เท่านี้เราก็จะได้เค้กแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไอเดีย DIY วันนี้เป็นไงบ้างเอ่ย ชอบไอเดียวันนี้กันหรือเปล่าคะ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอต่อไปของเราด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ